อันนี้เศษเอา
ไม่พ่อโยนไปแล้วโยนไปแล้ว งั้นมันกินไหมมันกินกินไหม มันไม่หิวอะลูก
ไปให้วาลาบี้กินก็ได้ลูก
อืม เออกินแล้วกินแล้วกินแล้วเออกินแล้วกินแล้วเออ <laughs>
โหดูงับขาดเลยลูก
อืม เออปล่อยไว้ โอ้ยกินใหญ่เลยนะ
มันกิน
อืม
งำงำงำ
เอาไปให้ตัวใหญ่ลูกอ่ะ
มันกินแต่ก้าง
เออ
เดี๋ยวตาไว้
เออเหมือนมันไม่ค่อยสบายนะมันกินน้อยๆ
มันอาจจะอิ่มก็ได้พี่
<coughs> ใช่มันอาจจะอิ่มนะลูก มันอาจจะอิ่มแล้วลูก ไม่ค่อยกิน อาจจะกินทั้งวันแล้วล่ะเอา
อืม เออ
เออปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวมันก็กินงับงับงับไปเอง
เออโดนไม่เออไอ้ตรงปากมันงับแล้วงับแล้วเออ หนูปล่อยไปเลยก็ได้เดี๋ยวมันงับเองเดี๋ยวมันงับถึงมือเด้อ
มันไม่ค่อยกินแล้วมันหิวมันอิ่ม
อ่ะ
นะ
โยนไปเลยลูก เอาไปให้วาลาบี้ไหม
ลองมือนะ
อืมให้
อืม
เดี๋ยวมันกินเองเนี่ยมันมันหาแล้ว
อืม
นี่มาให้วาลาบี้ได้ผักนี้วาลาบี้ก็กิน
เออไปไปบาร์บี้ไป
อืมนอน
ไป
เอา
อ่ะมันกินเองแล้ว
อ่ะโยนไปโยนไปโยนไปหน้ามันไหนตัวใหญ่อะหลับมั้งน่ะ
เอาไปให้บาร์บี้ไป ตัวนั้นไม่ค่อยกินต้องให้บาร์บี้แล้วเหรอ
วาลาบี้เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ไม่ค่อยกินนะลูก
แม่มากิน
เออ ตัวเล็กจะกินไหมตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ
ไม่แย่งลูกเออตัวเล็กตัวเล็กไม่กินอันนี้อาหารเม็ด
ตัวเล็กกินไม่เป็น ให้แล้วนนให้ไปอันนึงแล้ว
นี่นนนนให้นี่นน
เอาให้บาร์บี้
นอนไปดูวาลาบี้นี่ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มันก็มันก็มันก็กิน
อืม
เจ๋เข้าไป
น่ามันกินหมดแล้วที่นนให้ไป
นั่นไงตัวใหญ่
ไอตัวใหญ่
หลับ
ตัวใหญ่
มันนอน
อยู่
มันหลับอยู่
หลับหลับหลับตาปีเลย
<coughs>
ตัวใหญ่มันนอน ตัวใหญ่มันนอน
เอามันกินหมดแล้วที่นนให้ไปเมื่อกี้
เนี่ย มันเก่งเชีย
อืม
มา
นนนนนดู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 
แล้วนกเรียมันกินอะไร
น้องเกมกินกล้วย
เอาใส่ถังใส่
อะไรครับ
เออแล้วก็ปล่อย
ไม้หน่อย
เดี๋ยวไปใกล้ๆ เอาอะไรครับ
ไม้
เอาผักเหรอ
เอาค่ะ
ต้องไปหยอดตังก่อนไหมเนี่ย ไม่ได้ถือตังมา
กินหมดเลย
โอ้อันนี้อาหารมันก็ไม่กินพ่อ
แม่ดูมันกิน
อืมกินกินแล้ว
มันกิน
กินหมดเลย
ไม่เหลือก็ ลูกเต๋ออยู่ไหนอะ
ลุงเต๋ออยู่ไหนไม่รู้สงสัยไปดูจระเข้
ในห้องน้ำ
ตอนนี้ก็น่าจะกินนะอิ่มแล้วมั้ง
กินแล้ว
ซื้ออาหารเลยอาหาร
พอลูก
เดี๋ยวไปไปเลี้ยงนกไปเลี้ยงนกไปเลี้ยงนก
พอแล้วเมื่อกี้พอแล้ว